สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง LeukSeung นะครับ วันนี้เราจะพาไปนานะครับ
ไอ้ดังนี่ตอนนี้
ตอนนี้เรากำลังจะสตาร์ทรถไถนะครับ
จักรอบสิได้เนี่ยรอบเดียว บ่ได้บ่ได้บ่ติด เบย
ของแท้ของแท้
รอบเดียวครับผ่าน ไป
ไปนะครับ ไปก่อนเด้อ ไปป่าแล้ว
ถอยครับถอยถอยคือบนยางนี่บอกรถเห็นน้องแน่นอนน่ะ จับไปดีได้นะมอนะพร้อมได้ อันนี้คือไปไหนครับ
ไปทุ่งนา
ทุ่งนาคือแต่งต่อเองสิเดี๋ยวนี้
ไปให้อาหารปลามันหนาว
ฮะ
มันหนาว
ปลานั่นหมดเลย ขับไปดีเด้อ นี่บ่ ขับไปดีเด้ แกงไก่
เอาเกือบตกไปหาเกือบตก เกือบตก
เกือบไผ
เกือบเกมเนี่ย
โอ้ยจอดใช่ไหม จวดจวด จะจวดไร ควันเข้านากู เห็นนี่เห็นหน้าเกมไหมเนี่ย
<laughs> โอ้อยากแล้ว
ตอนนี้หอใส่แล้วครับ
ฮอดหน้าแล้วครับ
ฮะ
ฮอดหน้าแล้ว
หน้าไผ่
หน้าเฮาครับ
นี่ไง
โทรศัพท์มาครับ ปลาผมนั่นเนี่ยครับผมเป็นปลาใช่ไหม
แม่นบ่
แม่น
ไป
โอเคเนี่ย
จอดห้อมมาแล้ว ห้อมนี่ละ
ห้องไหน
จอดกลางทางนี่ละ
ทางป่า
เออ
ไปก่อนนะครับ
ไปใส่
ไปจับ
ข้างในบ่ เออ
จับมันบอก ว่าได้เข้ามาแล้ว
โอ้ยเหยียบหมาซะวะ
เกือบกับพ่อเซครับ
มันนั่งนี่เกม
ฮะ
อันนี้มันนั่งนี่ อันนี้ก็ปลูกมันนะครับ
มันแก้ว
มันแก้วห้างหมอมันเทศโอ้ย คือยางพันแข้งพันขาใช่หรอเนี่ย
มันมานานเลยขึ้นหอดปะ ขึ้นหอด
บอก อันนี้เลี้ยงวัวนะครับวัวเล็กนี่ โอ้มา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  งัวหน่อยครับงัวหน่อย คือหลายเถอะวะ มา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 นี่มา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 นี่ จับกับบ่ได้นะสู
เอาเกิดเป็นเฮียไปใช้ละบ้านี้ อีคู่นึงเฮียซ้ำบ้านี้
เฮียบ่แปลกดอกอันนี้เกิดมึงก็สิหายกันละกูว่าฮะเหลืออันเดียว
นี่แม่
สมควรกูบอกให้เบิ้งเบิ้งบ่เบิ้ง
เกือบเมีย
ไปไหนครับ
เกือบปลาครับ
เกือบปลา
ครับ
ซาไผ่
ตาผมครับ
ซาผมนี่มันต้องใส่แชมพูป่ะ
แม่น
ฮะ
ใส่
<laughs> นี่ยังนี่
เป็ดอับอับ
เป็ดหน่อยป่ะ
นี่ก็คือ จัก
ใส่สาเฮา
ไม่ใช่ครับผู้หำ
บ่
ตาลุง
อันนี้เพิ่นบ่ได้เลี้ยงกันบ่นี่ นี่
เลี้ยงมันมีปลาเข็งบอกปลาเข็ง
อ๋อนึกว่าเลี้ยงแต่เป็ดอย่างเดียว
ปลาเข็งตัวยิ่งใหญ่อยู่
เอาน้ำขึ้นหน่อยแต่มีหอดกบวะ
มีจับเก็บจับลงไปไหลจับอยู่นี่
บ่ อ่ะคืออยู่ข้างนอกมันขึ้นมาบ่
ท่านผู้ชมครับเกิดผมเหี่ยครับ
ยังก็ครับ
เกิดผมเหี่ย
อันนี้ผู้ใดนี่ครับ
เหี่ยครับ
มานั่งอยู่นี่เลย
เนี่ยมาถ่ายคลิปกันเลย
ฮะมานั่งอยู่นี้ <laughs> นอนมึงตื่นแน่เลย
เร็วครับมาเร็วครับมาเกือบปลากันนะครับ มาเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมานี่นะครับ
คือผ้าย่างไปไกลแถวนี้
ลงก็เลยนะครับ ไอ้โหลดไปลงนะ นี่มันไหน
ไอ้บันไดไปบองนี่วะ นี่อันนี้บ่อปลาเกมนะครับ เลี้ยงปลาไว้
แกกับอะไรบ้าง
นี่เขาจะมาให้อาหารปลาครับผม แม่นบ่
แม่ครับนี่ก็ปลาผมก่อนนะครับ
ใส่ปลาผมมองไหนครับ
ครับแมน
ใส่โอ้ย แตกสวกๆเลยวะ จักตัวนี่
2,000
2,000 ตัว
2,100
2,100
พระเจ้าแถม100
ว่ะคันใหญ่ว่าดีรวยปะ
ฮะ รวยแล้วเนาะยังบ่ตายจักตัวจ้ะ
ว่า
อัน
อ่ะแล้วทำไมมันหลุดออกมาข้างนอกอ่ะ
บอกว่าปลาข้าเจ้าเลี้ยงให้กัน
นี่ครับเราจะมากอปลาของแม่นะครับ
ใส่ไปแม่
หัวอาหารเม็ดใหญ่นะครับมันจะใหญ่กว่าเดิมนะครับ
ทำไมเม็ดใหญ่
เพราะว่าปลามันตัวใหญ่แล้วครับ
อ๋อ
เฮ้ยวางก่อนนะครับว่ามันจะกินไหมครับ
มันคนละไซส์กันปะ
โอ้ไม่มีปลาเข็งเลยนะครับปลาเข็งไม่กินนะครับ
ไม่กิน
แล้วมันก็ขึ้น
มันเศร้าอยู่นะครับ
มันเศร้าคืออะไร
ตอนเช้า
อ๋อ เด้มาแล้วโอ้เต็ม ใส่เข้ามาบ่มี
โอ้บ่มีก็บ่เหลือนะครับ
<laughs> เต็มโอ้ ดีดงๆอยู่ว่ะ
น้ำแตกว่าบ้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 า
เออเอาให้แม่จักตัว
ของยี่แม่ตัวนี้วะ
เออ
500 ตัว
500ตัวยังคือไงแต่วะ
ตักไปมาทางนี้นะครับ ปลานิลนะครับของแม่นะครับ
อันนี้ แตกสับลาบอยู่ปะนิน
นี่นะครับโอ้โหผู้ชม
บู๊ย คุณนะ
นี่นะครับโอ้ เบิ้งมันบอกกินไปได้บ้างแล้วของเกมเนี่ยของเกมนี่มาเกลือ
อ๋ออีกแบบนึงบ่
เนี่ยนะครับท่านผู้ชมจากเกลือเบนมันมากินเบิ้งเนี่ย
ไอ้เป็นสิตกลงแน่หากูว่า
ดูนะครับท่านผู้ชม ชวบ
<laughs> นี่เฮ้ยยิ้มยับยิ้มยับ
ไปเล่นน้ำเลยเหรอ
น้ำมีบ่ เออมีห่วงยางเกี่ยวมาอยู่หั่นน่ะ
เออ ดีมาก บุ้ง เล่นแบบ
<laughs>
บุญข่าวปากแตกบอกว่าเป็น
ปากแตกตัวมันหนาว
ไหนทำไมอ่ะ
ไปกินแล้ว มาทางที่นะครับ มาเกลือปลาเค็มตอนนะครับ
นี่ไง
คือผ้าลายเกลือแถวนี้ ฮะ คือให้ลายเกลือแถวนี้มันพอแล้วนะมันบ่กินละ
พอมันต้องมันกินอยู่นะว่าปลาเค็มนี่มันกินตลอด24 ชั่วโมง
แม่นบ่ ลายไปนั่นบ่ปลาเกมนะ
2,000 ตัวจังวะ ขนาดนั้น500ได้เบิ่งแต่มันใหญ่มา2,000 ตัวมันสิใหญ่ซำใด
แตกสดๆอยู่เว้ย
มันสิหลาย
สิลายเติบไปแล้ว2,000 ตัว
อันนี้มันเช้าด้วยมันยังบ่หิวต้องมาเกิดตอนแรงถ้าเบิ่งหิวแน่นอน มันเศร้าอยู่นะครับท่านผู้ชมมันเศร้าอยู่
ให้ซ้ำนี่นะ
ให้เป็นนี่ล่ะ
ได้ละ
ได้ละ หดผักปะ
บอ
บ่หด
ห่อนแล้ว
เอาละมาแล้ว
เออดูดิ นี่ปลาอะไรปลานิลนะ
แมน
โอ้
มันออกมาบ่บง
อันนี้
ออกมาด้วยว่าของพ่อหำ
ปลานิลเนี่ย
บ่
ของเราแต่มันออกมาเหรอ
<laughs> ซีแมนตัว
ทั้งสองอ่ะน่ะของทั้งสอง
ผสมกันนะ
ของอีบุญของเฮา
เออ
นี่นะครับที่เก็บนะครับ
เราไม่ผสมกันไม่เป็นไรหรอ
อ่ะ
อันนี้คือเอากระทมมาให้มันวะ
แมนกางไว้เพราะว่า เวลาตอนแรงนะครับ ฝนตกลงมาจะได้ไม่โดนนะครับ
อ๋อ
มันจะได้ไม่ชื้นนะครับ
แท็กซี่นี่เอง
แมนครับ
ไปใส่ต่อป่ะนี่ใส่ผักเขา
เดี๋ยว อันนี้เพิ่งมาปลูกเมื่อวานเนี้ย
เออ
นี่ก็คือสวนผักที่มันตายแล้ว
ผักไผ่ นี่คือตายวะ
พี่อยากกินมัน พี่อยากกินนะครับ
โอ้
อันนี้ปลูกนานแล้ว
อันนี้ยังงามอยู่
อันนี้ก็กำลังจะตายครับดูสิครับ
เออผู้หอมป้อมนี่ไงน้องเบ้นชอบกินไม่ใช่เหรอ
นี่ครับ
ผักชีอ่ะ
เนี่ยแม่ผมปลูกไว้ประมาณ20 ปีที่แล้วนะครับ
เวอร์
กินได้นะครับ
บ่มีสารเคมี บ่มีแน่นอน ทุย หามึงเอ้ย
หัวอาหาร
อันนี้ยังนั่นน่ะ
อันนี้ก็คือ บักถั่วนะครับ
บักถั่วคือหยังครับ
ถั่วฝักยาวครับ
อ๋อ ถั่วฝักยาว
มันยังไม่เป็นนะครับ มันยังไม่เป็นหมากนะครับ
อีกโดนไหมครับ
อีกประมาณ 2-3 เดือนได้ขายเลยนะครับ
ขายยัง
ครับ มองได้ขายแล้ว
บ่
แม่น
เบิดแล้วบ่ของเฮานี่
เบิดแล้ว
เบิดละ
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เยี่ยม